นี่เป็นยักษ์ชั้นสูงที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ก่อนที่ท่านจะลงมาบนโลกมนุษย์ได้ใช้ทิพจักรสูงตนมองลงมาที่ชมพูทวีป เพื่อมองหาผู้มีบุญ มองเห็นแล้วนี่ ใครอยู่ในสายตายักษ์ก็อยู่ในหมู่นี้แหละ ก็แวบลงมากันเป็นกลุ่มพร้อมกับบริวารของตน มายืนอยู่รอบๆเตียงของผู้มีบุญท่านนั้น บริวารของยักษ์ตอนนี้ก็ได้ช่วยกันยกเตียงขึ้นเลย ว้าว ให้กระเทือนถึงกายละเอียดไง เพื่อให้ผู้มีบุญท่านนั้นมองเห็นยักษ์ผู้เป็นนายของตนชัดๆแล้วยักษ์ผู้เป็นนายก็พูดกับผู้มีบุญด้วยเสียงอันไพเราะว่ามีข่าวการบวชพระที่วัดพระธรรมกาย และได้พรรณนาคุณของการบวชด้วย โอ้